และในวันนี้ครับคุณผู้ชม กิจกรรมใหม่ re-rank แล้วของแจกมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันจุกๆกันดีกว่า และวันนี้พี่จะมารีวิวของทั้งหมดที่ จี เอ็ม Garena Free Fire แจกทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับ Free Fire X น้องหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงน้องหมูเด้งเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวเชียวครับ และในคลิปนี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องพี่ พี่ก็มีรางวัลแจกให้เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับทุกคนกดติดตามช่องพี่ไว้จะได้ไม่พลาดเพชรแบบนี้ฟรีๆ เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าครับทุกคน ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ที่กดติดตามช่องพี่นะครับผม ใครที่กดติดตามช่องพี่แล้วเนี่ย พี่ก็จะมาสุ่มหาผู้โชคดีแบบนี้กันเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดแล้วก็อยากจะเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรฟรีๆจากช่อง YouTube KTC Gamer ไม่จุด และก็ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับผม ใครที่สนจิตสนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire ก็สามารถมาเติมกันได้นะครับผมทุกๆกำไรจากการเติมเพชร Free Fire นะครับ พี่ก็จะเอามาแจกคนดูในคลิปแบบนี้นั่นเองนะครับผม และก็ในวันนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ เย้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราหรือยังนะครับอ่านี่ไงล่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แบบนี้ ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นก็มีรางวัลแจกให้นั่นเองนะครับผมยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องที่เป็นผู้โชคดีกดติดตาม แล้วก็ได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับผมขอบคุณมากๆที่มากดติดตามช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับง่ายๆเลยน้องๆกดติดตามช่องพี่ไว้นะครับ แล้วก็รอดูในคลิปต่อไปเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรฟรีๆนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รับเพชรฟรีๆไปเลยจากร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นครับอ้อและสำหรับใครอยากเติมเพชร Free Fire นะครับ ก็มาสามารถเติมกันได้ที่ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันนะฮะแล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 ะไม่ต้องเสียใจไปสำหรับคนที่ไม่ได้เพชรฟรีๆ เพราะวันนี้ Free Fire มีแจกของฟรีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการ re-rank ใหม่ล่าสุดวันนี้ แจกฟรี skin ปืนลูกซอง stat ระยะบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่บวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งในซีซั่นที่ สี่สิบสอง นั่นเองสำหรับรางวัล rank นะครับผมใครที่ re-rank มาแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปทำภารกิจไต่ rank เนี่ยรีบไปไต่ rank กันนะครับผมจะได้รับ skin ปืนฟรีๆแบบนี้เลยนะแล้วก็จะมี rank heroic นะครับได้รับเสื้อ rank heroic แบบนี้ถาวรฟรีๆด้วย รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย Free Fire ก็ทำ rank ออกมาได้แบบว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะทุกคนเออ แล้วก็ยังมี skin ไม้เบสบอลนะครับผมอันนี้ต้องขึ้น rank Master นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับผมถ้าใครไม่ขึ้น rank Master ก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนรีบไปไต่ rank กันนะเออมีใครหยุดยาวไหมหรือว่ามันแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็รีบไปไต่ rank นะเพราะว่าเขาเพิ่ง re-rank มาไม่นานนี้เองวันที่หนึ่งเนี่ย จี เอ็ม เพิ่ง re-rank ไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น rank เนี่ยรีบไปไต่ rank กันนะครับและและนอกเหนือจากนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อก Booyah Pass นะครับก็รีบไปปลดล็อก Booyah Pass กันด้วยเพราะ Booyah Pass เซตพ่อหนุ่มไมโครเวฟและแม่สาวไมโครเวฟเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นส่วนหนึ่งของไมโครเวฟนะก็สามารถไปปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงกันได้ในเกมเลยราคา สี่ร้อย เพชรนะปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงหรือราคา เก้าร้อย เพชรปลดล็อก Booyah Pass แบบ Premium Plus นะมี skin ปืนแจกด้วยและ skin ปืนเนี่ยมี stat ด้วยนะครับน้องๆหรือใครที่ไม่มีเพชรมากพอที่จะปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงในราคา สี่ร้อย เพชรหรือ เก้าร้อย เพชรนะครับพี่ก็มีช่องทางแนะนำนะครับก็คือร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับผมลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยไปเติมกันได้นะครับบอกว่าพี่ครับผมเติม Booyah Pass สิทธิ์ขั้นสูงอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือใครที่มีเพชรเหลือๆอยากจะลองวัดดวงแบบพี่ก็สามารถมาลองสุ่มโทเค็นกันได้นะครับผมเป็นโทเค็นพ่อหนุ่มหรือว่าคู่หูไมโครเวฟนั่นเองก็สามารถมาลองสุ่มลุ้นดวงกันดูได้ใครดวงดีก็อาจจะได้นะครับผมส่วนใครที่ดวงซวยก็อาจจะเป็นแบบพี่นะครับเพราะว่าพี่เนี่ยเกลือเกลือนะครับพี่หมดไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับสำหรับ Booyah Pass ในซีซั่นนี้งือ งืองือก็แนะนำนะครับผมว่าไปเติมปลดล็อก Booyah Pass กันดีกว่านะครับราคาเพียงแค่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นน่าจะใช่นะที่ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นเนี่ยราคาแค่ เก้าสิบห้า บาทเองสำหรับการปลดล็อก Booyah Pass นั่นเองนะครับน้องๆจะได้ไม่ต้องเสียเพชรสุ่มแบบนี้ซึ่งพี่บอกเลยว่าใครที่ดวงดีก็อาจจะได้นะส่วนใครที่ดวงซวยแบบพี่ก็อาจจะไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าง่ายๆครับ เก้าสิบห้า บาทรับจบทุกขั้นตอนนะสำหรับ Booyah Pass ในแต่ละซีซั่นสามารถทักข้อความไปสอบถามราคาเติมเพชรกันได้หรือราคาเติม Booyah Pass กันได้ที่ร้านเติมเพชร Free Fire by ลุงแว่นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะได้จับจองแฟชั่นน้องมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนะครับและในวันนี้พี่ก็จะมาบอกว่ากิจกรรมเข้ามาวันไหนแล้วก็กิจกรรมเนี่ยได้รับยังไงนะครับผมก็กิจกรรมทั้งหมดนี้ได้รับฟรีทุกชิ้นทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังกางเกง skin ice wall ประมาณ สี่ อย่าง ห้า อย่างเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ยังมี map สุดพิเศษด้วยนะครับผมแต่แต่แต่ กิจกรรมเนี่ยจะเข้ามาในวันที่สี่ไงคนดูเออวันนี้มันวันที่สองเองไงกิจกรรมยังไม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้น จี เอ็ม เลยส่งของมาให้พี่รีวิวก่อนนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยเนาะก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดหัวใจให้พี่ด้วยนะครับมันจะมีรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังกางเกงและก็ skin ice wall นั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ บอกเลย จี เอ็ม แจกฟรีทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าเป็น Free Fire ที่ collab กับน้องหมูเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็สวนสัตว์เขาเขียวใช่ไหมเออเขามีการ collab กับ Free Fire นั่นเองเนาะก็ทำของออกมาแจกให้คนดูแบบนี้ฟรีๆเลยนี่ฮะรูปพื้นหลังแล้วก็รูปโปรไฟล์ทุกคนสามารถรับได้ในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยว่าวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเข้าเกมมาเล่น Free Fire กันได้ skin น้องหมูเด้งแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับผมก็กิจกรรมเริ่มวันที่สี่เดี๋ยววันที่สี่พี่จะมาลงคลิปให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะวันที่สี่จะเป็นวันจันทร์นะครับเดี๋ยวประมาณ เอ่อช่วงช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้นะส่วนใครที่เปิดเรียนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่ากิจกรรมนี้ยิงยาวไปเลยตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงเดือนหน้าเลยทีเดียวเชียวครับสามารถเล่นภารกิจแล้วก็ทำภารกิจได้ง่ายนิดเดียวนะครับส่วนภารกิจจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้ขออนุญาตมาโชว์ของให้คนดูได้รับชมกันแล้วกันเนาะสำหรับรูปโปรไฟล์และรูปพื้นหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรูปโปรไฟล์นะน่ารักไหมล่ะทุกคนรูปโปรไฟล์และรูปพื้นหลังนะครับน้องหมูเด้งแบบนี้เลยนะครับทุกคนใครที่อยากได้แจกฟรีในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้องหมูเด้งนะครับน้องๆไว้เจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยแล้วกันครับสำหรับผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นใครกดติดตามไปเลย